สวัสดีครับ FC วันนี้ครัวลุงโหน่ง จะนำเสนอ ต้มยำไก่เหนียวนะครับ ย้ำว่าไก่เหนียวนะครับ ไม่ใช่ไก่บ้านนะครับ ไก่เหนียว อันดับแรกเราก็มาล้างน้ำนะครับ ก็ เพิ่มความ เข้มข้นด้วยการ ใส่ นะครับ ดับคาวนะครับ เมื่อกี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ ของที่มาจากตลาดเราต้องล้างนะครับ ล้างให้สะอาดทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับ ล้างออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาต้มนะครับ ต้มเปล่าๆนะครับ ยังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นไก่เหนียวนะครับ ที่เขาเหนียวเพราะว่าเขาสักยันต์นะครับ <laughs> โอเคนะครับ เราจะต้มไปประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะว่าไก่มันเหนียวเนาะไม่ใช่ไก่บ้านเนาะ โอเคครับผม ในระหว่างที่มันเดือดนะครับ เราก็จะตักเอาที่มันเป็นฟองนะครับ ฟองตัวนี้มันทำให้ไก่มันคาวนะครับ ทิ้งได้เลยครับผม นะครับ ตักเอาให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ต้มต่อไปอีกนะครับ ต้มนั่นแหละครับ ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่ง ครับ พอเนื้อเปื่อยได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ เครื่องต้มยำครับ ก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ เอาละครับ ทุกอย่างลงตัวแล้วนะครับ เราก็ปรุงนะครับ ผงชูรส ผงรสดี นะครับ น้ำปลา แล้วก็ น้ำมะนาว ถ้าใครชอบนะครับ แต่สูตรลุงโหน่งนี้จะใช้ เป็นมะขามเปียกนะครับ จากนั้นก็จะเป็นพระเอกนะครับ พระเอกของสูตรลุงโหน่งนะครับ คือนี่ครับผม นี่ ครับ เป็นน้ำปลาร้านะครับ ต้มยำลุงโหน่งก็ต้องมีน้ำปลาร้าเป็นหลักครับผม โอเค ครับ เจ้มจนเลยครับ เจ้มจนเลยนะครับ ทำกินดูนะครับทำง่ายๆนะครับแต่ไก่เหนียวต้องต้มนานๆหน่อยนะฮะต้ม ให้มันสุกก่อนนะครับ ใครชอบมะเขือเทศก็ใส่ไปนะครับแต่ลุงโหน่งไม่ชอบมะเขือเทศนะครับก็เลยไม่ต้องใส่ ครับผม ก็ตามไปด้วย อันนั้น ใบกระเพรานะครับนี่ ใบกระเพรานะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ปิดแก๊ส รอสักครู่หนึ่งครับตักใส่ชาม
เสร็จแล้วครับเราก็ตักใส่ชามนะครับ แล้วก็โรยด้วยใบกระเพรา อีกรอบหนึ่งนะครับ จะส่ง กลิ่นหอมฉุยเลยแหละครับ อันนี้เป็นสูตรลุงโหน่งนะครับ ทำกินง่ายๆนะครับนะฮะเนี่ย ทำง่ายครับผม สุดยอดเลยครับมาทานข้าวด้วยกันครับ ต้มยำไก่เหนียว น้ำมะขามเปียกสูตรลุงโหน่งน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 งเคาะกระทะครับ